ដាក់đóយកនោះចេញพอนะพอដាក់មករត់ដាក់rồi อยู่ចេញលឿននោះមួយទៅអបไปล้างสะอาดเป่าลมแห้งไป ว้าว ช่างเปลี่ยน ระบบน้ำ ลากก้อนอาย เปลี่ยนให้หมดทุกอย่าง เสื้อ วาล์วน้ำ ท่อแป๊บ ท่อน้ำ เปลี่ยนให้หมดเลยครับ ท่อน้ำบนล่าง ท่อตูดไดชาร์จ ไอ้ท่อน้ำต่างๆท่อเนี่ยน้ำ ท่อน้ำ oil cooler ปั๊มน้ำ วาล์วน้ำเสื้อวาล์วน้ำ เปลี่ยนให้หมดไม่งั้นไม่จบ นี่ท่อน้ำล่างอันนี้ อยู่นี่นี่ตัวนี้ นี่ เข้าด้วยกัน ต้องเปลี่ยนให้หมดอ่ะไม่งั้นไม่จบพวกนี้ หม้อน้ำตัน โอ้ไปหมดเลยวะ